โอเค ผมเนี่ยนอนไปแล้วตั้งแต่สี่ทุ่ม แต่ผมเนี่ยมาตื่นตอนเที่ยงคืนกว่านะครับ ผมนอนไม่หลับเพราะว่าผมปวดคอมากเลยนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ สิบสอง เมษายนเนาะ ซึ่งเป็นวันที่เราจะเดินทางกันนั่นเอง ก็คือวันนี้แหละนะครับ บังเอิญว่าตื่นมานะครับ ก็ ใครที่อยากดูขบวน เก้า หนึ่งศูนย์แปด ห้าสอง หนึ่งสี่ นะครับ หนึ่งสาม นะครับ ไปดูคลิปเก่าก่อนเลยนะครับ นี่จะเป็นขบวน หนึ่งศูนย์เจ็ด กับ หนึ่งศูนย์ และก็ ห้าหนึ่ง นะครับ ตอนนี้ผมยังนอนไม่หลับนะครับ ผมนอนไม่หลับ ผมก็เลยถือใช้โอกาสเนี้ยถ่ายนะครับ เพราะว่าตอนนี้คนแน่นตู้แน่นอนนะครับ โอเค เข้ารางสองนะครับ หนึ่งศูนย์เจ็ด ตอนนี้ หนึ่งศูนย์ ก็กำลังมานะครับ ไม่ใช่ดีนะนะครับ แต่มันนอนไม่หลับจริงๆ นะครับ ผมก็เลยขอถ่ายขบวน หนึ่งศูนย์เจ็ด หนึ่งศูนย์ห้าหนึ่ง สามขบวนก่อนเดินทางในวันนี้นะครับ ซึ่งเราจะไปตอนหกโมงเช้านะครับ แล้วเดี๋ยวพอถ่าย ห้าหนึ่ง เสร็จเนี่ย อาบน้ำอะไรเสร็จเนี่ย ก็จะถ่ายรถท้องถิ่น สี่ศูนย์เจ็ด ต่อ แล้วก็ถ่ายรถธรรมดา สองหนึ่งสอง ยาวไป โอเค เป็น จี เอ นะครับ วันนี้ หมายเลขอะไรฮะ รถล่าช้ามาแทบทุกวันนะครับ หมายเลขอะไรฮะเนี่ย สี่ห้าสองแปด เอ้ย ใช่ป่าวะ ใช่ฮะ สี่ห้าสองแปด นะครับ อ่า เดาถูกด้วย
ผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีชุมแสงที่
เดี๋ยวได้เห็นคนแน่นอนนะครับ
ผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงที่สถานีชุมแสงโปรดนำสิ่งของสัมภาระ
โอ้ย คนลงเยอะเลย
ให้เป็นที่เรียบร้อยค่ะ
คนลงเยอะมากครับ
ต่อไปรถที่
อ่า
ชั้นสองบนขบวนรถพิเศษขบวนที่หนึ่งศูนย์เจ็ด
โอ้ย ลงเยอะจังเลย นะครับนี่แหละฮะคนเริ่มทยอยกลับบ้าน
รับผู้โดยสารที่การกรุงเทพอภิวัฒน์
ต่อให้รถไฟจะล่าช้ามาเท่าไหร่ก็ตาม
ชัย
นะครับ
ผู้โดยสารที่มีตั๋วโดยสารที่บ้านโปรดนำสิ่งของสัมภาระที่ในรถให้เรียบร้อยค่ะ
ต่อให้รถไฟไทยจะล่าช้ามาเท่าไหร่ผมไม่สนหรอกนะครับ อุ้ย คนลงเยอะมากเลย
ต่อไปรถรอหลีกขบวนรถด่วนพิเศษเที่ยวแรกค่ะ
โอเค รอรีกับขบวนหนึ่งศูนย์นะครับ ไม่ใช่ว่าผมไม่ยังไม่ได้นอนนะ ผมตื่นมากระทันหัน <laughs> ผมตื่นมาแบบกระทันหัน อุ้ย วันนี้คนลงเยอะมากเลยชุมแสงนะครับ ถือว่าถ่ายก่อนเดินทาง อุ้ย คนแน่นเหมือนกัน นะครับ พรุ่งนี้ก็วันสงกรานต์แล้วเนาะ นะครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบที่
อ่า
ในชานชาลาที่หนึ่งจะมีขบวนพิเศษเที่ยวล่องวิ่งผ่านค่ะ
โอเค เดี๋ยวเรามาดูรางหนึ่งกันนะครับ
อีกสักครู่ในชานชาลาที่หนึ่งจะมีจะมีขบวนด่วนพิเศษเที่ยวล่องวิ่งผ่านค่ะ
เป็นด่วนพิเศษขบวนหนึ่งศูนย์นะครับเที่ยวสุดท้ายเที่ยวล่องที่ผ่านชุมแสง
โปรดระมัดระวังอันตรายด้วย
นะครับ เป็นเที่ยวสุดท้ายของสายเหนือว่าง่ายๆ นะครับ อุ้ย วันนี้คนลงเยอะมากเลยชุมแสง มีลงอีกฝั่งหนึ่งด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าผมดีดอะไรนะ ผมอะนอนไปตั้งแต่สี่ทุ่มกว่าแล้ว แล้วผมมาตื่นตอนเที่ยงคืนสิบสี่ ผมปวดคอนะครับ ผมนอนไม่หลับ ผมก็เลยถ่ายขบวนหนึ่งศูนย์เจ็ด หนึ่งศูนย์ห้าหนึ่งซะเลย นะครับ นอนไม่หลับจริงๆครับ พูดจริง มาดูกันฮะ หนึ่งศูนย์จะได้ เค เอส วาย รถอะไร นะครับ อุ้ยคนแน่นมากครับวันนี้ เพราะว่าคนเริ่มที่จะทยอยกลับบ้านแล้วไงนะครับพรุ่งวันพรุ่งนี้เนี่ยน่าจะแน่นกว่านี้อีกนะครับโอเคมาแล้วฮะด่วนพิเศษเที่ยวล่องเที่ยวสุดท้ายขบวนหนึ่งศูนย์นะครับ นอนไม่หลับจริงๆอะนะครับ เป็นวัยรุ่นดีเลยมั้งเนี่ยนะครับผมนอนหลับนะแต่เผลอตื่นมาตอนเที่ยงคืนกว่า นะครับหมายเลขอะไรฮะวันนี้ เป็น เค เอส วาย ของเรานะครับ ร้อนอะไรฮะวันนี้ ห้าสองสามสามล็อตสอง ห้าสองสามสามล็อตสอง ถือโอกาสถ่ายซะเลยไม่มีอะไรทำก็ ถ่ายรถไฟแม่งเลย นะฮะ ถ่ายก่อนเดินทางนะครับเนี่ย อ่านมืดหน่อยขออภัยนะไม่ใช่ช่วงเช้ากลางวัน
ทางสถานีความเร็วรถเมล์ชานชัยสองเป็นขบวนรถเร็วเที่ยวขึ้นขบวนที่หนึ่งศูนย์เจ็ดนำส่งผู้โดยสารจากสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางสถานีเดชา
โอเค หนึ่งศูนย์นะครับล็อตสอง ห้าสองสามสาม อุ้ยคนแน่นมากเลยนะครับ
ออกจากสถานีชุมแสงไปแล้วนำส่งผู้โดยสารที่สถานี
บางคนเนี่ยมาแบบครอบครัว นะครับ
บางบุญนาคตะธานีพิจิตรเดชารถไฟได้มาประจำกัน
ขอถ่ายตรงนี้แล้วกัน นะครับอุ้ยคนแน่นมากอะนะครับตั๋วยืนยังมีเลย นะครับ อาจารย์ผมเคยได้ฟังอะยืนตั้งแต่เนี่ยชุมแสงไปถึงเชียงใหม่อะ ที่ผมเคยได้ฟังเนาะนะครับโอเค ปิดท้ายด้วยนอนครับ อ่า โอเคไปยังสวยงามทั้งสองขบวนหนึ่งศูนย์กับหนึ่งศูนย์เจ็ด อุ้ย ล่าช้ามาเยอะนะครับสำหรับหนึ่งศูนย์เจ็ด แต่หนึ่งศูนย์ตามเวลาโอเค เดี๋ยวไปเจอทีตอนห้าหนึ่งสี่ศูนย์เจ็ดแล้วก็สองหนึ่งสองเลย บาย